สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ ใกล้ถึงช่วง holiday แล้ว Jo Malone เขาก็ออกคอลเลกชันสำหรับช่วง holiday ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งในกลิ่นนี้นะคะก็ดังมากๆ เพราะว่า relaunch อยู่หลายปีเลยนั่นก็คือ Orange Bitter ค่ะตัวนี้ และเดี๋ยวนี้จะมาเปรียบเทียบหนึ่งในกลิ่น Sandalwood ที่โด่งดังไปทั่วโลกของ Creed นะคะ Creed Himalaya ให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ Holiday Collection ของ Jo Malone นะคะ ออกมาแล้วได้ข่าวว่าที่เมืองไทยมีให้ลองแล้วด้วยสำหรับที่นี่นะคะ ก็มีปัญหาเรื่องชิปปิ้งทำให้ทุกอย่างล่าช้า แต่เนื่องจากนุ้ยมี Orange Bitter ซึ่ง relaunch มาหลายรอบมาก ปีที่แล้วก็มีปีนู้นก็มีนะคะ ปีนี้ก็ออกมาอีกแล้วค่ะ จะต้องเป็นกลิ่นที่ขายดีมากแน่ๆ เขาถึงเอาออกมา relaunch อีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะโน้ตของเขาจะมีส้ม Bitter Orange ซึ่งจริงเคยทานไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่าง Orange ธรรมดากับ Bitter Orange นะคะ สีอาจจะต่างกันเฉยๆ อันนี้ก็ไม่ใช่ expert เรื่องส้มนะคะ แล้วก็ base เนี่ยจะเป็นกลิ่นไม้ sandalwood หรือไม้จันหอมนะคะ ซึ่งจะให้ความรู้สึก creamy อันนี้นี่เป็นมีขนาดเป็น 9 ml นะคะ เปิดมาสำหรับคนชอบส้มนี่ก็ต้องว้าวกับส้มแน่นอน เพราะรู้สึก จริงมากส้มมากๆ แต่มันมีกลิ่นคล้ายๆกับเครื่องเทศผสมขึ้นมาด้วยนะคะ มันจะไม่ใช่ส้มโดดๆอ่ะ แต่ส้มรู้สึกว่าส้มแท้มาก ออกในทำนองของ Orange Sanguine ของ Atelier Cologne นั้นจะแบบส้มซุปเปอร์ส้มอะค่ะ อันนี้จะเป็นส้ม spices หน่อยๆ เครื่องเทศ ผสมกับไม้นะคะ ก็ดมแล้วสดชื่นรู้สึก sophisticate ให้ความรู้สึกอบอุ่น เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะฉีดน้ำหอมกันค่อนข้างตามฤดูกาลก็คือต้องออกแนวให้รู้สึกอบอุ่นด้วยค่ะ ใน Holiday Collection นะคะ จริงๆแล้วมีหลายกลิ่นออกมามากอันใหม่อีกอันหนึ่งที่นุ้ยอยากลองมาก Starlit Mandarin and Honey นุ้ยก็ออเดอร์แล้วนะคะกำลังเดินทางมาอยู่หวังว่าจะได้ลองเร็วๆนี้แล้วจะได้รีวิวให้เพื่อนฟังด้วย อีกอันนึงคือ Rose and Magnolia ซึ่งนุ้ยมีรีวิวไว้แล้วนะคะ หอมมากๆค่ะ แล้วขวดอันใหม่เนี่ยก็สวยมากๆ นอกจากนั้นเขาจะมีขวดใหม่ คือกลิ่นเป็น permanent นั่นแหละ อยู่ในขวดสวยงาม เขาก็จะคิดค่าขวดเป็นพิเศษด้วยนะคะ ที่อเมริกาเนี่ย Orange Bitter จะมี 2 ไซส์นะคะ 30 ml 78 เหรียญ และถ้าเกิดเป็น 100 ml เนี่ย 150 เหรียญ ที่เมืองไทยขายอยู่ประมาณ 5,850 บาทนะคะ มีอยู่ไซส์เดียว 100 ml ค่ะเพื่อนๆสามารถซื้อได้ทั้งที่ jomalone.com หรือว่า Central King Power ก็ได้นะคะ ผ่านไปประมาณ 15 นาทีนะคะ กลิ่นความเป็นส้มเนี่ยจะค่อยๆลดลงค่ะ และความเป็นส้ม bright ในช่วงแรกก็อาจจะเป็นส้มที่นวลขึ้น เวลาดมเราจะรู้สึกส้มและไม้นวลๆนะคะ บนผิวนุ้ยอาจจะมีความ squishy เคมีหน่อยนึง แต่ถ้าบนผ้าเนี่ยความเคมีมันจะลดลงค่ะ แต่ยังไงนุ้ยก็ยังรู้สึกถึง ความหยาบของกลิ่นเนี้ยมันออก คือถ้าจะให้นุ้ยบรรยายรู้สึกว่ามันเคมีนิดๆอะค่ะซึ่งอาจจะเป็นแบบเครื่องเทศหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันจะมีความเป็นเครื่องเทศอยู่ด้วยค่ะ และความเป็นส้มเนี่ยจะค่อยลดลดลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ข้างหลังและกลิ่นที่นำหน้าขึ้นมาจะเป็นกลิ่นไม้ sandalwood นะคะ จะออกแนวไม้ๆนวลๆหน่อยนึงนะคะก็เหมาะกับสำหรับคนที่ชอบกลิ่นไม้ให้ความรู้สึกอบอุ่น citrus ไม่ได้เยอะนะคะเป็นส้มอยู่ข้างหลังเบาๆบางๆยิ่งเวลาผ่านไปหรือว่าสักครึ่งชั่วโมงอะส้มจะบางมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองหากลิ่นส้มชัดๆเนี่ยอาจจะผิดหวังส้มจะชัดอยู่แป๊บเดียวไม้จะนำหน้านะคะแต่ถ้าเรามองหากลิ่นไม้ที่ออกแนวอบอุ่นอาจจะชอบอีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นนี้ก็ไม่ได้ติดผิวนุ้ยได้ดีมากนะคะ ค่อนข้างเป็นกลิ่นที่ติดผิวแบบไม่ได้ฟุ้งกระจายอะไรอย่างวันนี้ที่วอชิงตันเนี่ยก็อากาศเย็นแล้วนะนุ้ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยกระจายอะไรเท่าไหร่ติดผิวอยู่ได้ประมาณสัก6ชั่วโมง7ชั่วโมงค่ะแต่ถ้าสเปรย์บนผ้าก็อาจจะอยู่ได้ 7-8 ชั่วโมงแบบเบาๆบางๆกลิ่น drop เร็วค่อนข้างมากนะคะแต่ข้อดีของกลิ่นนี้เนื่องจากเขาค่อนข้าง simple ออกแนวอบอุ่นไม้คิดว่าเป็นโน้ตไม้เบาๆแล้วกันที่แบบไม่ใช่ไม้ใสนะจะเอาไป layer เล่นกับอะไรก็ได้ค่ะมันง่ายเช่นนะคะถ้าอยากจะให้รู้สึกสดใสมากขึ้นก็อาจจะ layer กับกลิ่นEnglish Pear and Freesia หรือ Orange Blossom ที่เป็นกลิ่นดอกไม้จัดๆ English Pear ก็จะออกแนวแบบ ผลไม้สดชื่น layer กันเข้าไปก็ทำให้กลิ่นนี้ดูสดชื่นขึ้นกลิ่นพวกสดใสก็จะดูอุ่นขึ้นนึกว่า layer น่าจะทำให้สนุกสนานมากกว่าค่ะเพราะว่ากลิ่นไทยเขาแอบออกแนวแบบมันเฉยๆไปนิดนึงนะถ้าเอามา layer กับอันนี้Myrrh and Tonka นึกว่าน่าจะดีงามเพราะ Myrrh and Tonka ก็จะให้ความรู้สึกหวาน tonka วานิลาอบอุ่นเนาะเหมาะกับช่วงที่อากาศเย็นๆเพิ่มไม้เข้าไปทำให้น่าสนใจมากขึ้นเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้มี Jo Malone ที่เป็นกลิ่น tonka ก็หากลิ่นอื่นก็ได้ค่ะที่ออกแนว amber tonka นำเอามา layer กับกลิ่นนี้ได้อยากจะเทียบกับฮิมาลายานะคะซึ่งฮิมาลายาเนี่ยเป็นกลิ่น sandalwood ที่โด่งดัง อันดับหนึ่งเนาะของ Creed ในโทน sandalwood นะคะแล้วก็สำหรับ community คนรักน้ำหอมก็ชอบกลิ่นนี้มากๆ เขาจะเป็น citrus sandalwood musk นะคะ อันนี้ก็ citrus เนาะแต่ว่า citrus หดหายเร็วไปหน่อยนึง แต่เนี้ยความเป็น citrus อยู่เรื่อยๆ และก็เป็นกลิ่นไม้ที่บนผิวนุ้ยคือนุ่มนวลให้ความรู้สึกสะอาด clean ดมแล้วแบบ relaxing มากๆ และให้ความรู้สึกไม้ที่สะอาดและจริงกว่าค่ะ มันดูนุ่มนวลกว่าอันนี้ด้วยนะคะสำหรับนุ้ยอะแล้วกลิ่น citrus มันเหมือนกับอันนี้ก็อยู่ข้างหลังเหมือนกัน แต่ว่ามันจะ ทำให้กลิ่นไม้มันดูสดชื่นมีมิติมากกว่าอันนี้ค่ะตัวหนึ่งที่นุ้ยมีนะคะก็คือ
และ
Princess Oud นะคะ เป็นกลิ่น Sandalwood นำเหมือนกัน คืออันนี้จะเป็น Floral Sandalwood เป็นกลิ่นดอกไม้ดอกไม้สีม่วงผสม Sandalwood อะค่ะ ความเป็นไม้ก็ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคะ คือเมื่อเทียบกับอันนี้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นไม้โทนที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ เพียงแต่ว่าไม้ของกลิ่น Creed อันนี้มันจะนุ่มนวลดูแบบ smooth มากกว่า ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะกลายเป็นกลิ่นไม้ก็ตาม อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นกลิ่นไม้เหมือนกัน แต่ในความรู้สึกเนี้ยกลิ่นไม้ของ Creed เนี่ยจะดูแพงมีมิติมากกว่าจะเพราะว่าเขามีความเป็น floral iris อะไรเงี้ยผสมอยู่แล้วก็ oud หน่อยๆนะคะ มันก็เลยทำให้ดูมีลูกเล่นมากกว่า เกิดใครกำลังมองหากลิ่นไม้ sandalwood นะคะ แล้ว เราไม่พูดถึงงบแล้วกัน เราพูดถึงความหอมอย่างเดียวนะ นุ้ยก็ยังแนะนำ Creed 2 ตัวนี้มากกว่านะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยลองกลิ่น Orange Bitter บ้างคะ หรือว่าได้ลองกลิ่นไหนใน Holiday Collection บ้างแล้ว ก็ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะคะ ว่าชอบตัวไหนมากที่สุดใน Holiday Collection ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย